ป๋าสอนป๋าสั่ง ลูกจงฟังและจดจำไว้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร มันก็ต้องตายไปพบตุหัน ทำดีเถิดลูกเอ๋ยอย่าละเลยเจ้าจะโศกสัน ก็รอนอตุหัน จงทำอามาลอิบาดัตให้สมบูรณ์ ข้อใดฮารามลูกก็อย่าทำหลีกเลี่ยงให้ไกล ของมึนเมาอย่าเข้าใกล้จงทำใจให้อยู่ใน รุกุล ทำอิบาดัตไว้ ยามเราตายมันจะช่วยเกื้อหนุน พ้นอาซาบด้วยผลบุญรอห์มัตจือจุนผู้มีอีมาน ซิรอตัลมุสตะกีม คือสะพานเข้าชะรกอ หากว่าผลบุญพอ สะพานซิรอกว้างงามตระการ ถ้าทำบุญไว้น้อยสะพานก็พลอยเล็กลงฉับพลัน เส้นผมผ่าเจ็ดก็ไม่ปานจะเป็นสะพานให้เรานั้นข้ามไป ตบบัดตัวเสียเถิดลูกถึงจะมีทุกข์เพื่ออาเครัต ทั้งวาญิบและสุนัต เจ้าจงกระทำอย่าได้นิ่งนอนใจ ก็รอนอลิลลา ทำอามาสะสมเอาไว้ อาเครัตจะสบายมุสลิมทั้งหลายจงมีอีมาน
เสบียงอาคิรัตนั่นไม่เคยจะเตรียมกันหรอกสะสมมากๆเลยสิไปเตรียมนู่นสรอเตรียมเสบียงไปนู่น ไปมักกะหัดกันแน่นปังเลยทีเดียว
เห็นขนกันทิ้งสี่ห้ากระเป๋าสงสัยกลัวจะไม่ค่อยได้กินกันละมั้ง
ถึงว่า